เศรษฐกิจการเมืองกับแนวโน้มทางสังคมของกระแส Boycott ต่อบรรษัทข้ามชาติ กรณีศึกษาการวิพากษ์มาร์คลี NCT และแคมเปญแมคโดนัลด์โคเรีย การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจในศตวรรษที่ 21 กลายเป็นเครื่องมือสำคัญทางการเมืองระหว่างประเทศ เนื่องจากโลกาภิวัตน์ การเปิดเสรีทางการเงิน และการพึ่งพากันผ่านห่วงโซ่อุปทานโลก ทำให้ต้นทุนของสงครามทหารสูงขึ้น และความชอบธรรมลดลง กรณีความขัดแย้งรัสเซียยูเครน สะท้อนบทบาทเด่นของมาตรการกดดันทางเศรษฐกิจ การศึกษาปรากฏการณ์นี้จำเป็นต้องใช้กรอบเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศ ที่ให้ความสำคัญกับตัวแสดงที่ไม่ใช่รัฐ โดยเฉพาะบริษัทข้ามชาติ และผู้บริโภค ซึ่งการคว่ำบาตรสินค้าและการหลีกเลี่ยงแบรนด์ สะท้อนการบริโภคนิยมทางการเมือง และแรงจูงใจเชิงศีลธรรมที่ส่งผลต่อยอดขาย ชื่อเสียง และกลยุทธ์ความรับผิดชอบต่อสังคมขององค์กรในระยะยาว มาร์ค ลี เป็นสมาชิกของวงบอยแบนด์เกาหลีใต้ ศิลปินสมาชิกวงเคป๊อปที่ได้รับหน้าที่เป็นหน้าตาของแบรนด์ ไม่นานมานี้มีการเปิดเผยว่า มาร์คจะทำงานร่วมกับแมคโดนัลด์โคเรีย และได้ปรากฏตัวในโปสเตอร์และวิดีโอของแคมเปญ ก็กลายเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงเข้ากับอัตลักษณ์ขององค์กร ทำให้สามารถแปลงสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม กลายเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองโดยไม่ได้ตั้งใจ ส่งผลให้ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์และทำลายชื่อเสียง การศึกษานี้สำรวจทัศนคติของแฟนคลับเคป๊อปเมื่อเผชิญกับความลำบากใจ กรณีศิลปินของพวกเขาร่วมงานกับผลิตภัณฑ์ที่ถูกคว่ำบาตร ข้อมูลถูกรวบรวมผ่านการสังเกตกิจกรรมของแฟนเคป๊อปบนแอปพลิเคชัน TikTok และ Twitter หรือ X โดยเหตุนี้แฟนคลับจึงออกมาเรียกร้องรวมถึงการคว่ำบาตร ศิลปินยังสูญเสียผู้ติดตามอย่างมากหลังจากการประกาศครั้งแรกในบัญชีอินสตาแกรม และบางคนมีความรู้สึกเกลียด ผิดหวังและถูกทรยศโดยศิลปิน เป็นเหตุผลหลักที่อยู่เบื้องหลังการตอบสนองนี้ หลายคนมองว่าการแชร์พฤติกรรมการบริโภคหรือการไม่บริโภค เป็นรูปแบบหนึ่งของการแสดงจุดยืนทางการเมือง และจริยธรรมของตนเอง เหตุการณ์หนึ่งที่เด่นชัดขึ้นเรื่อยๆ คือการคว่ำบาตรบริษัทข้ามชาติ โดยการที่ผู้บริโภคพยายามแสดงความไม่พอใจต่อบริษัทที่ถูกมองว่ามีความเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งโดยตรง บริษัทที่ดำเนินงานภายใต้ระบบแฟรนไชส์ระดับโลกอย่างแมคโดนัลด์ได้ตกเป็นเป้าของการคว่ำบาตรแม้แต่ในเกาหลีที่ไม่มีความสัมพันธ์ทางธุรกิจโดยตรง โจทย์วิจัย 1. ผลกระทบของการแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ของผู้บริโภค ในบริบทของกระแสคว่ำบาตรต่อแมคโดนัลด์เกาหลี และมาร์คลีเป็นอย่างไร 2. ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโครงสร้างบริษัทแมคโดนัลด์ส่งผลต่อการรับรู้ของผู้บริโภคและการตอบสนองทางการเมืองอย่างไร 3. การเคลื่อนไหวของผู้บริโภคสะท้อนแนวคิดเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศและ Political Consumerism อย่างไร วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาผลกระทบของการแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ของผู้บริโภค ในบริบทของกระแสคว่ำบาตรที่มีต่อแมคโดนัลด์เกาหลีและมาร์ค ลี 2. เพื่อศึกษาผลของความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโครงสร้างระบบแฟรนไชส์ของบริษัทแมคโดนัลด์ 3. เพื่อศึกษาการเคลื่อนไหว สะท้อนแนวคิดเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศและ Political Consumerism กรอบแนวคิดนี้ตั้งอยู่บนกรอบเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศ ร่วมกับแนวคิด Political Consumerism โดยมองว่าผู้บริโภคไม่ใช่เพียงผู้ซื้อสินค้า แต่เป็นตัวแสดงทางการเมืองที่สามารถใช้พฤติกรรมการบริโภคเป็นเครื่องมือในการต่อรองอำนาจกับบริษัทข้ามชาติในระบบเศรษฐกิจโลก ปัจจัยเชิงทฤษฎีที่ก่อให้เกิดกระแสการคว่ำบาตร การวิพากษ์วิจารณ์ของผู้บริโภคสะท้อนการตื่นตัวทางการเมืองของผู้บริโภคในสังคมยุคดิจิทัล การแสดงความคิดเห็น การตั้งคำถาม และการวิจารณ์ผ่านสื่อออนไลน์ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโครงสร้างของแมคโดนัลด์ ความเข้าใจผิดนี้ช่วยขยายความหมายของการคว่ำบาตรจากระดับธุรกิจไปสู่ระดับการเมืองระหว่างประเทศ กระแสการคว่ำบาตรถูกวางไว้เป็นแกนกลางของกรอบแนวคิดนี้ เป็นกลไกของการบริโภคนิยมทางการเมือง ผลลัพธ์เชิงทฤษฎีของกระแสการคว่ำบาตร Political Consumerism ผู้บริโภคสามารถใช้อำนาจเชิงสัญลักษณ์และเศรษฐกิจในการกดดันบริษัทข้ามชาติ ผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของบริษัทและศิลปิน สะท้อนผลลัพธ์ของอำนาจผู้บริโภคในระบบเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศ โดยบริษัทข้ามชาติและศิลปินในฐานะบุคคลสาธารณะ สามารถถูกดึงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งทางการเมืองโลก แม้ไม่ได้มีบทบาททางการเมืองโดยตรง ก รูปแบบประเภทของการวิจัย งานวิจัยนี้เป็นรูปแบบการวิจัยแบบเชิงคุณภาพ เครื่องมือวิจัย เครื่องมือสื่อดิจิทัล คอมพิวเตอร์ เครื่องมือค้นหาออนไลน์ เก็บข้อมูลจากโซเชียล แบบบันทึกข้อมูลเพื่อรวบรวมข้อมูล ความคิดเห็น ข่าว แบบวิเคราะห์เนื้อหาในประเด็นความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโครงสร้างของบริษัทแมคโดนัลด์ ค การเก็บรวบรวมข้อมูล 1. กำหนดขอบเขตประเด็นการศึกษาและคำค้นคีย์เวิร์ด เช่น การคว่ำบาตร บริษัทข้ามชาติ แฟรนไชส์แมคโดนัลด์ 2. ค้นหาและรวบรวมข้อมูลทุติยภูมิจากสื่อออนไลน์ เช่น โพสต์ คอมเมนต์ในโซเชียลมีเดีย ข่าวจากเว็บไซต์สื่อเกาหลีสากล กระทู้หรือบทสนทนาในชุมชนออนไลน์ 3. เลือกข้อมูลเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับกระแสการคว่ำบาตร ผลกระทบต่อภาพลักษณ์ และความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโครงสร้างของบริษัทแมคโดนัลด์ 4. สรุปข้อมูลและจัดหมวดหมู่ข้อมูลตามเนื้อหา ตามกรอบแนวคิดของการบริโภคเชิงการเมือง และเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศ 5. ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลด้วยการเปรียบเทียบข้อมูลจากหลายแหล่งเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของผลการวิเคราะห์ การวิเคราะห์ข้อมูล โดยใช้การวิเคราะห์เนื้อหาและการวิเคราะห์วาทกรรมบนสื่อดิจิทัล